จ๊ะเอ๋ ตื่นแล้วเหรอคะ โอ้ถืออันนี้มาเนี่ยด้วยเหรอ โอ้ ถือน้องมาด้วยเหรอไหนน้องโอ้ไหนน้องไหนน้อง ว้าเออ โอ้ไหนน้องไหนแม่อุ้มน้อง อีหลาอุ้มน้องเหรอ ว้าย เออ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  <laughs> ตื่นมากันงี่เง่า